เมนูใหม่ Magical บิงซูซันเดย์สเวนเซ่นราคาแค่ 69 บาททุกคนท็อปปิ้งคือให้กันแน่นมากก็มาที่สเวนเซ่นนะ
แต่ วันนี้
ออกเมนูใหม่ทั้งทีก็ต้องรีบมาลองเลยคืออย่างคุ้มเกล็ดน้ำแข็งบิงซูแบบชื่นใจกับไอติมหนึ่งลูกแล้วราคาดีเหมือนเดิมทุกคนแค่
แล้ว ได้
69 บาทเท่านั้น 6 เมนูนะก็เห็นแล้วน่าลองมากทุกคนแบบกินได้ทุกวันแน่นอน
เขาจะมีเลือก ตัว
แรกบิงซูข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยท็อปปิ้งเป็นข้าวเหนียวนุ่มๆมะพร้าวอ่อนแล้วก็ไอศครีมมะม่วงอร่อยๆแบบนี้น้ำแข็งบิงซูนะเป็นแบบรสนมละมุนละมุนเข้ากันมากทุกคนเป็นบิงซูช็อกโกโอริโอบราวนี่คือเข้มข้นตัดกับความละมุนของบิงซูสุดๆบิงซูสตรอเบอรี่พร้อมกล้วยหอมก็น่ากินทุกคนชาติเปรี้ยวหวานหอมสตรอเบอรี่มาก
ได้ เกล็ด ถัดมา รสชาติ อย่าง รสชาติ
อันนี้บิงซูช็อกโก้มัชเมลโล่แบบไทยๆบิงซูกะทิพร้อมข้าวโพดหวานท็อปปิ้งลูกชิ้นมะพร้าวอ่อนแล้วก็ข้าวโพดตัวสุดท้ายบิงซูวานิลาคาราเมลครัมเบิลสำคัญทุกเมนูราคาแค่
หรือแบบ และ ที่
69 บาทเท่านั้นอร่อยเกินต้านมหัศจรรย์เกินคุ้ม
เมนูนี้
นี่คือจะกินที่ร้านหรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้เหมือนกันนะก็ลองซื้อกลับบ้านมาคือได้ขนาดตามนี้ทุกคนกำลังอิ่มพอดีเลยมาลองกันทุกคนบิงซูซันเดย์มีขายแล้วที่สเวนเซ่นตั้งแต่วันนี้ถึง
อันนี้ รีบ
9 ตุลาคม 68 นี้เท่านั้นทุกคนไปลองกันนะ